สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่กับก๊อฟนะครับที่ scd autoseats นะครับว่าวันนี้ก๊อฟอยู่กับรถ Kia Carnival สีฟ้ารุ่นท็อป SXL เลยนะครับวันนี้เข้ามาตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติม ต้องบอกว่าคันนี้เคยแต่งไปแล้ว วันนี้มาแต่งเพิ่มนะครับให้มันรถภายในน่าใช้สวยงามมากขึ้น เดี๋ยวข้างในเป็นยังไงไปดูครับ ก็มาอยู่กับภายในนะครับ ก็ข้างในรถเกียร์คันนี้ปกติแล้วเบาะแถวที่ 2 ของเดิมรถเป็น 3 ที่นั่งนะครับ เป็นเบาะซ้ายขวาและมีเบาะกลางเป็นเบาะเด็กนะครับ วันนี้เปลี่ยนเป็นเบาะ VIP ต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นของเรารุ่นเบาะตัวนี้ไม่ได้ขายแล้วนะเป็นตัวเก่านะ แต่ว่าวันนี้ก็มีเอามาทำเพิ่มในส่วนของพื้นลามิเนตนะครับ ให้ภายในมันสวยงามแล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะครับสำหรับพื้นลามิเนตนะครับ แล้วก็ยังมีพวกอุปกรณ์ตกแต่งสวยงามอย่างข้างนอกนะครับ สังเกตพวกคิ้วขอบกระจกต่างๆนะครับ พวกนี้แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูรายการแนะนำอีกรายการหนึ่งข้างหลังสำหรับรถเกียร์แนะนำเลยครับเดี๋ยวพาไปดูครับ ก๊อฟก็มาอยู่ข้างหลังแล้วข้างหลังเนี่ยจะเป็นรายการที่แนะนำสำหรับรถเกียร์นะ จะเป็นรายการในส่วนของรายการต่อราง ต่อรางทำไมต่อรางให้เบาะแถว 3 ของตัวรถเดิมเนี่ยมานั่งบนแถว 4 ได้ มาใช้ประโยชน์งานได้จริง เพราะของเดิมเบาะแถว 4 เนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้คือตำแหน่งเดิมเขาก่อน เบาะแถว 4 ของเดิม มันใช้งานจริงไม่ได้ หรือเวลานั่งนั่งขาก็ติด วันนี้จะใช้ประโยชน์เขานะครับ ต่อรางแถว 3 มายาวบนแถว 4 แล้วเบาะแถว 3 มานั่งบนแถว 4 แล้วเราจะทำให้มันล็อก ทุก step นะครับ ให้ใช้งานอเนกประสงค์แบบนี้เลยครับ แนะนำนะครับสำหรับรถเกียร์ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรถ Kia Carnival SXL สีฟ้าจัดเต็มจัดแต่งภายในให้ตอบโจทย์การใช้งานจริงนะครับ สวยงามแบบนี้นะครับ ก็สนใจมาดูงานที่ร้านนะครับ scd autoseats สาขาพระราม 2 แล้วก็ติดต่อช่องทางนะครับ ทาง Facebook Fanpage หรือว่า YouTube ก็ติดตามผลงาน scd autoseats ได้เลยนะครับ วันนี้ก๊อฟก็ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ